สวัสดียามเช้าค่ะ มื้อนี้แดดสิดีค่ะ ปาก็เลยเอือบปลาไว้เมื่อวานนี้ ตอนนี้ก็เลยสิตากปลา แดดนี่ต้องได้จอบเอาด้วยค่ะ ทางไหน ทางนี้ แนวคีบอยู่ในเครื่องซักล้างค่ะ ก็เลยต้องได้ใส่อันนี้ ปลานิล ตอนนี้ตีสามนะคะ จะครึ่งละ อืม เอา เอาไปผึ่งไว้ข้างนอก อ่า ตอนแดดมาตอนไหนก็ตอนนั้นมันจะ จะได้เริ่มตากแดดเลยเนาะ เพราะว่าปาจะไปทำงานก็ต้องทำ ทำไว้ เดี๋ยวกลับมาประมาณ ประมาณบ่ายสอง เกือบบ่ายสามก็จะได้มากลับอีกด้านนะคะ สไลด์อันสองตอนนั่นเอาไปต้มน้ำปลาแดก แล้วก็ แล้วก็เฮ็ดป่นค่ะ เพราะว่า อ่า ทำส้มผัก ทำผักดองไว้ให้เพื่อนนะ ก็เลย ก็เลยจะชิมผักดอง ก็เลยทำป่นเคียง มันก็สิบ่สะดวกเท่าแนวคีบปานใดนะคะ อุ้ย น้ำนัวมันอยู่นี่ หมักข้ามคืนนี่เข้าเครื่องแล้วค่ะ แต่เอาเน้น เน้นจืดๆไว้เพราะว่า เราจะกินกับน้ำพริกเนาะค่ะเนาะ กินกับแจ่วบอง เราจะไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกว่าสิตากแบบใดนะคะ แนวงุ่มปะค่ะ กันนก เป๊ะ กันนกแต่ไม่กันฝุ่น แบบนี้เลย มิ้น ว้าว ใบใหญ่เลย คันเฮ็ดลาบก็สิได้กินกับลาบเนาะค่ะ แต่ว่า อ่า ว่าสิกินลาบบ่ได้กินจ้อยค่ะ ยังบ่อยาก บ่อยากก็บ่ได้กินแล้ว มื้อนี้ก็สิได้กินป่น ป่นนั่นแล้วค่ะ อาหารเช้าปลามื้อนี้ ป่นตัวอย่างค่ะ ที่ว่าตัวอย่างเพราะว่า ทำอันนี้ เคียงกับส้มผักนะ เพราะว่าเพื่อนฝากมาดองนะ พี่เขาฝากมาดอง มีมีคนไทยปลูกแล้วก็ได้มาอีกต่อหนึ่ง แล้วคนที่ได้มาก็ฝากให้ปามาดองปาก็เลยทำป่นแถมให้ ป่นปลานิล เก็บก้างยากยากค่ะ แต่ก็มีแบบ ปนไปเหมือนเดิมแหละ วันก่อนกินขนมจีนน้ำยาปลานิลกับลูก ก็บอกให้เขาระวังก้างนะ เขาก็ได้สองสาม สองสามอันเนาะ อืม อืม ใส่ผักชีลาวน้ำค่ะ ข้าวเหนียวนุ่มอร่อย ปลาเชเบิ้งผักอันนี้ได้ค่ะ ปลาสงสัยว่าผักสะแงะบ่ เพราะว่า ปลาบ่เคยกินผักสะแงะบ่เคยรู้จักผักสะแงะจักเทื่อ แต่ว่าวันนั้น ไปซื้อผักที่ร้านเห็นผักป่ารวมชนิดกันหลายๆชนิด มีผักนี้อยู่ด้วย แต่ปลา ปลาบ่เคยรู้จักเลยค่ะ มันมาจากเวียดนาม รสชาติออกไปทั้งขมค่ะ กินบ่ค่อยแห้งปานใด กินคือ คือหญ้าคือหยังบ่บ่มีรสชาติพิเศษ แต่ว่าแค่ขมนิดๆแม่นอันนี้บ่คะที่เพิ่นเอาไปแกงใส่ หน่อไม้เนาะค่ะ ขม บ่แม่นขมคือสะเดาเด้อค่ะ แต่ขมอีกรูปแบบหนึ่ง ในถุงผักป่า มียอดมะกอกด้วย รวบมาเลยค่ะ ประมาณสี่ชนิด เปรี้ยว คันว่าผักสะแงะเป็นแบบนี้ มันก็สิบ่ค่อยแซ่บเด้อค่ะ แต่ว่ามันแม่นว่ะ ตีสามสี่สิบแล้วนะ กินยากแม่จักหน่อยค่ะ อันนี้ผักกระแยง ใส่ออมกบ <laughs> ออมกบออมเขียดหน่อยนะกบเพราะตัวตัวน้อยๆนะคะ ช่วงนี้แหละค่ะ กบกำลังกำลังโตหน่อยกำลังแบบ พอกินสดคำหนึ่ง โตละคำ กินหอยแครงแบบบ่มีน้ำจิ้มค่ะ อันนี้ปลาอุ่นข้าวเย็นนะคะ ให้เพิ่นเอาไปกินบ้าน <laughs> ป่นเนี่ย บ่ได้บ่ได้เฮ็ดข้าวไปเพิ่มให้เพิ่นค่ะ อันนี้ปลาอุ่นข้าวเย็นกิน ไม่ต้องจิ้ม ก็รสชาติแท้ๆของหอยแครงกินกับข้าวค่ะ คลิปก่อนปะว่าสิกินลาบเนาะค่ะ เพราะว่าปะมี อ่า ยอด ยอดมะกอกน่ะ แต่ว่าปะบ่หิวค่ะ บ่หิวลาบ แต่มีเนื้อแบบสดมากแล้วก็หอมมากนะคะ อ่า ผู้ลางคนบ่กินเนื้อก็สิว่าคิวนะคะ สิ ก็สิได้กินเนื้อก็สิแบบมีอาการนะคะ ลางคนบ่กิน แต่เนื้อปลานี่แดงๆใสๆเลย แต่ว่ามันไม่อยากกินเนาะ มันก็เลยแบบว่า อืม ไม่ได้ทำกิน อืม จนเหี่ยวเหรอ อันนี้เหมือนใบ โหระพา จะไม่ใช่ กินหอมๆค่ะ กินก็โหระพา คล้ายๆกัน เป็นจะกินกับลาบแซ่บอยู่ อืม ลาบกรอบๆเนี่ยแซ่บ ออกเปรี้ยวๆนะคะ คันผู้ใดจำรสชาติบ่ได้ มันอ่อนนั่นน่ะ ตีสามสี่สิบสาม บอนนกสิมากวนอาหารป่าป่า มันสิบิน บินว่อนมาแถวอาหารน่ะ มันอาจสิสร้างความรำคาญเนาะค่ะ คันสมมุติว่า คันสมมุติว่าบ่มีคนเฝ้าเนาะ แต่ว่ามัน มันเข้ากินบ่ได้ดอก มัน มันเข้ามาใกล้อาหารป่าบ่ได้ เพราะกั้นตะแกรงอยู่ อืม ลืมกินอันนี้ค่ะ อืม มาเสียมาซิมกับปนอย่างดี ผักอันอื่น บังเนาะ อันนี้เป็น ผักกาดเขียวแม่ ไม่ ไม่เคยทำนะ อืม มันออกกลิ่นเหม็นเขียว ผักกาดดองเหมือนเรามาทำ ใส่ไข่เจียวกินกับข้าวต้มกุ้ยนะ กรุบกรอบ อืม กรอบดีด้วยล่ะค่ะ ผักกาดเขียวดอง ลูกสาวปากินขนมจีนค่ะ แล้วทีนี้ขนมจีนเส้นมันน่ะ เพิ่นบ่เติมเส้นมันเนาะ มันก็จะเหลือน้ำอยู่ก้นถ้วยน่ะ เพิ่นก็ละเอา เอาข้าวเนี่ยค่ะ ไปคลุกใส่ ก้นถ้วย ที่มีน้ำขนมจีนอยู่นิดนึง อันเนี้ย ปลาป่น ถ้าจะกินขนมจีนก็ เอาน้ำกะทิน่ะ ใส่พริกแกง ใบมะกรูดกระชายถ้ามี ถ้าไม่มีก็ใส่แต่พริกแกง กับน้ำกะทิ ถ้าอยากกินน้ำกะทินะ ก็เอาอันนี้เทลงไป ก็เป็นน้ำขนมจีน น้ำขนมจีนต้องมีกระชายเนาะ ถ้าเป็นน้ำ น้ำกะทิ น้ำยาป่า อันนี้ก็เป็นน้ำยาป่าได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ได้ทำคลิปลงช่อง เป็นที่สำเร็จแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ วันหยุด นอนนอนค่ะ นอน นอนแบบว่าไม่อิ่มไม่เต็มไม่ไม่พอนะ นอนแบบ ลุกขึ้นมากิน ลุกขึ้นมาทำเวียกบ้านนิดนึง มาทำงานบ้านนะ แล้วก็นอนต่อวนอยู่อย่างนั้นวันหยุด วันนี้ก็เลยแบบ ตื่นละเตรียมตัวพร้อมจะไปทำงานแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บายค่ะ